สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2475 สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายในประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะในเจ้านายสตรีไทย ซึ่งเป็นฝ่ายในในราชสำนัก เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนค่ะคุณผู้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2475 นะคะ ถ้าจะให้เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจบริบทของการเปลี่ยนแปลงของเจ้านายสตรีในยุคก่อนหน้านั้นเสียก่อน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 4 สมัยนะคะคุณผู้ฟัง ก็คือสมัยจารีต สมัยที่รับวัฒนธรรมตะวันตก สมัยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองปีพ.ศ. 2475 และสมัยหลังพ.ศ. 2500 ค่ะคุณผู้ฟัง ในสมัยจารีตเนี่ยนะคะ เจ้านายสตรีฝ่ายในต้องปฏิบัติตามโบราณราชประเพณีและก็กฎระเบียบอย่างเคร่งครัด เจ้านายสตรีต้องประพฤติตัวมิให้เป็นที่เสื่อมเสียพระเกียรติยศ ต้องถูกจำกัดอยู่ในกรอบของขนบชาววังที่มีกฎระเบียบในการใช้ชีวิต แล้วก็ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบแผน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือมีการกั้นฉนวนที่ห้ามไม่ให้ผู้ใดพบเห็นเจ้านายสตรีฝ่ายในค่ะคุณผู้ฟัง กระทั่งเมื่อสยามเราเข้าสู่การพัฒนาประเทศอย่างเต็มตัวเต็มรูปแบบในสมัยรัชกาลที่ 5 วัฒนธรรมตะวันตกได้เข้ามา แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเจ้านายสตรีอย่างเลี่ยงไม่ได้ สมัยที่รับวัฒนธรรมตะวันตกนี่เองนะคะ บทบาทของเจ้านายสตรีก็มีสูงมากขึ้น ดังจะเห็นได้จากรูปแบบการสถาปนาพระบรมราชินี และพระบรมราชินีนาถในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเหล่านี้เป็นอิทธิพลจากตะวันตกค่ะคุณผู้ฟัง ขณะที่ชีวิตในฝ่ายในก็มีสีสันมากยิ่งขึ้น เจ้านายสตรีเริ่มออกมาสู่สังคมนอกวังมากยิ่งขึ้น เช่นการเข้าร่วมการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะ การเปลี่ยนแปลงในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นทำให้ฝ่ายในในพระบรมมหาราชวังมีสีสันมากกว่าแต่ก่อน เกิดสำนักในพระตำหนักเจ้านายพระองค์ต่างๆ อย่างเช่น สำนักของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีที่ขึ้นชื่อเรื่องการร้อยมาลัย สำนักของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาที่ขึ้นชื่อเรื่องของงานเย็บผ้าทอผ้า สำนักของสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมานมารสีที่ขึ้นชื่อด้านหนังสือและก็อักษรศาสตร์ และก็สำนักของพระอัคชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ที่ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารการกินค่ะ การก่อเกิดสำนักต่างๆเหล่านี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่เจ้านายสตรีในยุคต่อๆมาทำให้มีความรู้ความสามารถในการนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองในช่วงหลังของการเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะ อันนี้คือเราจะเห็นวิวัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ราชสำนักฝ่ายในเข้าสู่ยุคทองในสมัยรัชกาลที่5แต่ในสมัยรัชกาลต่อมากลับซบเซาอย่างเห็นได้ชัดค่ะคุณผู้ฟัง เนื่องจากฝ่ายในไม่ได้เป็นที่พอพระราชหฤทัยในรัชกาลที่6 รัชกาลที่6ทรงให้ความสำคัญกับเหล่ามหาดเล็กมากกว่าค่ะ นั่นจึงทำให้บทบาทของราชสำนักฝ่ายในลดลงไปมาก อีกทั้งเจ้านายสตรีชั้นสูงหลายพระองค์ก็ได้เสด็จไปประทับในวังต่างๆ ทำให้ราชสำนักฝ่ายในในพระบรมมหาราชวังนั้นแทบจะหมดบทบาทไปโดยปริยายค่ะคุณผู้ฟัง สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีก็เสด็จไปประทับณวังพญาไทสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาก็เสด็จไปประทับณวังสระปทุม ส่วนสมเด็จพระนางเจ้าสุกุมารมารศรีก็เสด็จไปประทับณวังบางขุนพรหม พระอัคชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ประทับณวังสวนสุนันทา ซึ่งวังสวนสุนันทาได้กลายเป็นวังที่มีฝ่ายในประทับอยู่กันมากกว่าวังอื่นๆ และเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง บรรดาเจ้านายสตรีก็ยิ่งกระจัดกระจายกันไปมากยิ่งขึ้นอีก โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์กบฏบวรเดช ทำให้เจ้านายทั้งชายและหญิง บางส่วนก็ได้ออกไปประทับที่ต่างประเทศกับคุณผู้ฟัง เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ได้สร้างความวิตกให้กับเจ้านายสตรีบางพระองค์ ในขณะที่มีอีกบางพระองค์กลับไม่ได้หวั่นวิตกกับเหตุการณ์นี้ อย่างเช่นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ในรัชกาลที่7ก็มีพระราชดำรัสถึงเหตุการณ์นี้ว่า ฉันไม่คิดไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ถ้าจะตายก็ตายด้วยกัน หม่อมเจ้ามารยาทกัญญาดิศกุลก็ทรงบันทึกไว้ว่า เช้าวันนั้นฉันตื่นนอนแล้วเข้าห้องน้ำ เจ้าพี่หญิงใหญ่มาตบประตูเรียกให้ออกไป และรับสั่งด้วยพระการร้อนรนว่า มัวแต่อยู่ในห้องน้ำเร็วๆเข้าสิ มีคนมาบอกว่าเกิดอะไรไม่รู้ที่วังบางขุนพรหม ทูลกระหม่อมเสด็จลงเรือไปแล้ว วันนั้นเจ้านายในพระราชวงศ์ที่อยู่ชั้นสูงก็หายไปกัน ทางบ้านฉันเองเจ้าพี่เจ้าน้ององค์อื่นๆย้ายที่อยู่กันหมด เหลือฉันอยู่คนเดียวกับพวกคนรับใช้ พอดีหญิงโหลคือหม่อมเจ้าทักษิณาธรดิศกุลค่ะคุณผู้ฟัง พอดีหญิงโหลมาหาฉันเลยชวนอยู่ด้วยกัน เราจัดการผูกมุ้งนอนกันสองคนที่เฉลียงนอกห้องนอน เผื่อว่ามีใครโผล่ขึ้นมาคิดจะฆ่าเรา เราจะได้เห็นหน้าชัดๆก่อนว่าเป็นใคร นอนเกยกันอยู่ทั้งคืนจนเช้าก็ไม่เห็นมีอะไร จากนั้นบรรดาพระญาติที่หลบภัยไปก็กลับมากัน เจ้านายสตรีที่ถูกนำไปเป็นตัวประกันอย่างเช่นหม่อมเจ้าประสงค์สมบริพัตร หม่อมเจ้าพัฒนายุดิศกุล และหม่อมเจ้าดวงจิตจิตพงศ์ซึ่งล้วนเข้าไปอยู่ในพระที่นั่งอนันตสมาคม เพื่อดูแลพระบิดาที่ถูกนำไปเป็นตัวประกัน มีเจ้านายสตรีพระองค์หนึ่งที่ไม่ได้หวาดกลัวเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ฟังก็คือพระองค์เจ้าผ่องพระธิดาในรัชกาลที่5ที่ยังคงประทับอยู่ในพระบรมมหาราชวังไม่ยอมเสด็จไปไหนแม้ว่าจะมีคนอยากให้เสด็จไปประทับที่อื่นหรือเสด็จไปต่างประเทศแต่พระองค์ก็ไม่เสด็จ แต่เดิมนะคะคุณผู้ฟังเจ้านายสตรีจะได้รับเงินปีพระราชทานจากพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่5จะมีการค้าขายกันบ้างเล็กๆน้อยๆในตำหนักต่างๆแต่ก็ไม่ได้ทำเป็นล่ำเป็นสัน ครั้นเมื่อสมัยรัชกาลที่6รัชกาลที่7เจ้านายสตรีจำเป็นต้องหาเลี้ยงชีพตนเพราะมีการตัดเงินปีออกไปจำนวนหนึ่ง เจ้านายหลายพระองค์จึงลงทุนค้าขายบ้างบางพระองค์ที่มีพระสมบัติเป็นตึกแถวก็มีรายได้จากการเก็บค่าเช่า แต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองไปแล้วเจ้านายบางพระองค์จำเป็นต้องทำงานตามความรู้ที่มีมาตั้งแต่อยู่ในวัง เช่นค้าขายอาหารข้าวของเครื่องใช้การทำกระเช้าทำอาหารขายทำขนมเค้กขายเย็บหมวกขายเป็นต้น ขณะที่เจ้านายสตรีบางพระองค์ที่รับการศึกษาชั้นสูงก็ไปประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองอย่างเช่นหม่อมเจ้าฤดีวรวรรณไปใช้ชีวิตและศึกษาที่ต่างประเทศจนกระทั่งได้ทำงานที่สถานีวิทยุ Voice of America และพระองค์เจ้าวิมลฉัตรก็ไปอ่านข่าวภาคภาษาอังกฤษในสำนักงาน BBC ทางด้านการศึกษานั้นเจ้านายสตรีสมัยก่อนจะถูกจำกัดให้เรียนศาสตร์ทางด้านงานบ้านงานเรือนไม่ใช่ศาสตร์ที่จะไปเรียนเพื่อประกอบอาชีพแต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปของยุคสมัยเจ้านายสตรีก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียนในต่างประเทศทางด้านพยาบาลครู และในยุคต่อๆมาเจ้านายสตรีหลายพระองค์ก็ศึกษาศาสตร์หลายๆแขนงที่ไม่ใช่เฉพาะศาสตร์เพื่อประกอบอาชีพหนึ่งๆอย่างเช่นหม่อมเจ้ามารศรีสุขุมพันธ์บริพัตรที่ทรงศึกษาทางด้านศิลปะโดยเฉพาะ ส่วนด้านความรักของเจ้านายสตรีนั้นการแต่งงานของเจ้านายสตรีในสมัยจารีตเป็นเรื่องยากมากค่ะคุณผู้ฟัง เพราะมีธรรมเนียมว่าจะต้องแต่งงานกับชายที่มีพระยศสูงกว่าหรือในระดับเท่ากันเท่านั้น รัชกาลที่6ทรงตรากฎมนเทียนบานว่าด้วยการเสกสมรสแห่งเจ้านายในพระราชวงศ์พ.ศ. 2461 ซึ่งเจ้านายสตรีจะแต่งงานได้จะต้องได้รับพระบรมราชานุญาตก่อน ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ได้มีการแก้ไขกฎมนเทียนบานนี้โดยระบุว่า มาตรา 3 พระราชวงศ์ตั้งแต่หม่อมเจ้าขึ้นไป ถ้าจะทำการสมรสกับผู้ใด ท่านว่าต้องนำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเสียก่อน มาตรา 4 เจ้าหญิงองค์ใดถ้าจะทำการสมรสกับผู้อื่น ซึ่งมิใช่เจ้าในพระราชวงศ์อันเป็นการไม่ต้องด้วยพระราชประเพณีนิยม ดังนั้นไซร้ท่านว่าต้องกราบถวายบังคมลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เสียก่อน มาตรา 5 ถ้าพระราชวงศ์องค์ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 3 และมาตรา 4 ไซร้ท่านว่าให้ถอดเสียจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ โดยในยุคหลังๆนะคะคุณผู้ฟังเจ้านายสตรีหลายพระองค์ได้ลาออกจากฐานันดรศักดิ์เพื่อแต่งงานกับสามัญชน บางพระองค์มิได้ลาออกก็ถูกถอดยศไปตามกฎ เจ้านายสตรีที่ลาออกส่วนใหญ่เป็นชั้นหม่อมเจ้า มีเพียงพระองค์เจ้าอินทุรัตนาพระองค์เดียวเท่านั้นที่เป็นเจ้านายสตรีชั้นพระองค์เจ้าที่ลาออกจากฐานันดรศักดิ์เพื่อแต่งงานกับสามัญชน ถ้าดูโดยภาพรวมๆแล้วนะคะคุณผู้ฟัง จะเห็นว่าเจ้านายสตรีเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งในสังคมที่ได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปตามโลกสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป และเมื่อโลกทัศน์ถูกปรับ ค่านิยมเก่าก็ถูกเปลี่ยน บรรดาสตรีในราชสำนักก็ได้ออกมาสู่สังคมภายนอก จากเดิมที่ต้องอยู่แค่ในรั้วในวัง อยู่ในกรอบของขนบธรรมเนียมประเพณียุคจารีต แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากในช่วงเปลี่ยนผ่าน แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากในช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่เจ้านายสตรีก็สามารถปรับตัวได้ทุกยุคทุกสมัยอยู่เสมอๆค่ะคุณผู้ฟัง เจ้านายสตรีที่ปรับตัวมาประกอบอาชีพเป็นแม่ค้าในกลุ่มแรกๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้านายผู้หญิงสายราชสกุลวังหน้าค่ะคุณผู้ฟัง เนื่องจากมีการยกเลิกตำแหน่งวังหน้า คือยกเลิกในสมัยรัชกาลที่5นะคะ เจ้านายสตรีวังหน้าหลายพระองค์จึงต้องดำรงชีพอย่างขัดสนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6และ7ทำให้ต้องปรับตัวก่อนเพราะจำเป็นในการดำรงชีพมากกว่าการดำรงศักดิ์ซึ่งเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2475 เนี่ยนะคะคุณผู้ฟัง เจ้านายสตรีทุกพระองค์ไม่เว้นได้รับผลกระทบทุกท่านค่ะคุณผู้ฟัง รัฐได้ตัดลดเงินปีของเจ้านายลง และเมื่อเกิดเหตุการณ์กบฏบวรเดชคณะรัฐมนตรีก็ยังมีมติให้ตัดเงินปีของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ไปประทับอยู่ต่างประเทศเกิน6เดือนโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยค่ะทำให้เจ้านายสตรี16พระองค์ถูกตัดเงินปี รวมถึงเจ้านายสตรีที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับฝ่ายปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลด้วยค่ะคุณผู้ฟัง แต่ถ้ามองดีๆในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ฟังการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ทำให้คติเดิมๆแบบสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยอาชีพค้าขายไม่ได้เป็นที่รังเกียจของชนชั้นสูงเหมือนในอดีตและแม่ค้าในยุคประชาธิปไตยส่วนมากก็กลายเป็นเจ้านายสายสกุลวังหลวงแทนค่ะ จริงๆแล้วการยึดอำนาจเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 ได้นำความตกต่ำมาสู่ชนชั้นเจ้านาย แต่หากเราดูในมุมกว้างยังเป็นการปลดปล่อยและเปิดกว้างให้กับเจ้านายได้ดำรงชีพอย่างอิสระ คลายจากพันธนาการของระบบเก่าๆด้วยค่ะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านนะคะ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากศิลปวัฒนธรรมขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ